สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้เปิดราคาพ่อพันธุ์เลือดร้อยนะฮะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องขอแจ้งพี่น้องก่อนนะครับคลิปนี้เนี่ยFC จากนครสวรรค์นะครับพี่น้องครับส่งมานะฮะ บอกพูดจาภาษาวัวว่าอยากจะขายพ่อพันธุ์บราหมันเลือดร้อยนะครับ นะฮะก็เลย ผมเองก็แนะนำนะฮะแนะนำพี่แกว่า ลองส่งคลิปมานะครับผมจะ ทำการ ตัดต่อให้นะครับก็เลยคลิปนี้เนี่ย เป็นการ ตัดต่อบันทึกเสียงนะครับใส่ภายหลังโดยที่เจ้าของวัวเนี่ยเป็นคนส่งคลิปวัวมานะครับผม นะฮะภาพเสียงอาจจะไม่ค่อยแมทกันเท่าไหร่นะครับก็จะพยายาม ทำภาพให้ดูหลายๆมุมหลายๆอิริยาบถนะฮะของวัวนะครับผม เอาละครับ <coughs> ข้อมูลต่างๆเนี่ยนะฮะก็ได้มาจากเจ้าของวัวนะครับไม่ว่าจะเป็นใบเพชรไม่ว่าจะเป็น ในด้านของเนื้อตัวอะไรต่างๆนะครับผม เอาละครับพี่น้องครับวัวตัวนี้นะฮะอยู่ที่ ตำบลเขาทอง นะครับอำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์พี่น้องครับ นะฮะเบอร์โทรติดต่อนะครับผม 0625989890 นะฮะตาม ที่ผมขึ้นให้หน้าจอเลยนะครับคุณวสันต์นะครับนะ ลองโทรไปได้เลยนะครับทีนี้ รายละเอียดเกี่ยวกับตัววัวพี่น้องครับ เป็นวัว พ่อพันธุ์นะฮะอเมริกันบราหมันเลือดร้อยนะครับมีใบเพชรนะฮะตามเบอร์ตามใบเพชรเนี่ยตามผมที่ขึ้นให้หน้าจอเลยนะครับหรืออยากจะดูเต็มใบ อยากจะดูชัดๆเนี่ย แอดไลน์เบอร์โทรที่ขึ้นให้นะฮะขอดูใบเพชรจากเจ้าของวัวได้เลยนะครับวัวตัวนี้นะฮะอายุ3ปี9เดือนพี่น้องครับ กำลังเลยนะฮะกำลัง ผสมเก่งนะฮะอยู่ในช่วงวัยเจริญพันธุ์นะครับผม สูง 155 นะครับ สูง 155 นะฮะเป็นลูกของเลดไท728 นะครับ เป็นพ่อนอกนะครับผมตัวนี้นะฮะแม่ก็คือ UN 360/2 นะครับ เป็นวัวสีนะฮะตามที่พี่น้องเห็นเลยนะครับแดงโบ๊ทนะครับผม ตำหนิไม่มีพี่น้องครับวัวตัวนี้รับประกันตำหนินะฮะ จุดเด่นนะครับผม ลำตัวหนานะฮะแล้วก็ลำตัวลึกนะครับผมท้ายสวย นะครับตามที่พี่น้องได้เห็นเลยนะครับผม ให้ลูกเนี่ยแดงโบ๊ทเกือบทุกตัวเลยนะครับ ลูกๆของเขาที่อยู่ในฝูงเนี่ยนะฮะนั่นนะครับดูตามภาพจอเล็กๆที่ผมขึ้นให้นะครับนะ ลูกของเขาเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยคือเกิดจากแม่ ลูกผสมธรรมดาเป็นวัวบราห์มันลูกผสมวัวทั่วไปนะครับแต่ว่าเขาส่งลูกเนี่ยได้สวยมากๆนะครับ ก็ เป็นวัวพ่อพันธุ์นะฮะปล่อยคุมฝูงเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับผมอยู่ที่ อำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์นะครับวันนี้เปิดไว้ที่ราคา 180,000 บาทต่อรองได้พี่น้องครับต่อรองได้นิดหน่อยนะครับนะ 180,000 บาทอเมริกันบราห์มันเลือดร้อยนะครับลูกของเรดไทนะฮะแม่คือ UN 360ต่อรองได้นะครับสาเหตุที่จะขาย พี่แกบอกว่า มีอยู่ด้วยกัน2ตัวก็เลยอยากจะแบ่งออก1ตัวนะฮะกลัวว่าเขาจะทะเลาะกันกลัวว่าเขาจะชนกันผิดขวิดกันอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยอยากจะเปิดแบ่งให้พี่น้องได้ชมราคาวันนี้นะครับ เอาละครับพี่น้องครับถ้าสนใจยังไงก็ลองติดต่อไปตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นให้นะครับชื่อว่าคุณวสันต์นะครับผม 0625989890 นะครับอเมริกันบราห์มันเลือดร้อยคุมฝูงปล่อยฝูงอยู่ตอนนี้ธรรมชาติเลยนะครับ 180,000 บาทนะฮะลูกแต่ละตัวออกมาเนี่ยสวยๆทั้งนั้นแดงโบ๊ทมาด้วยพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับเหมือนเดิมครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพูดจาภาษาวัวนะฮะพี่น้องมีวัวอยากจะขายนะครับอยู่ไกลนะฮะ อยู่ต่างจังหวัดนะครับอยู่ที่ไหนของประเทศนี้นะฮะสามารถติดต่อพูดจาภาษาวัวมาได้เลยจะเอาแบบพี่เขานี่ก็ได้นะครับส่งเป็นคลิปมาแล้วก็ให้ทาง ยูทูบเบอร์ ช่องพูดจาภาษาวัวเนี่ยนะครับตัดต่อคลิปเสียงให้นะครับก็แบบนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าอยากให้ผมเนี่ยไป ถึงที่หมายก็ต้องดูก่อนนะครับว่าเวลามันตรงกันไหมระยะทางเป็นยังไงนะครับแต่ว่าแบบนี้น่าจะสะดวกสบายแต่ว่า ภาพอาจจะ ไม่เต็มที่เท่าไหร่อันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับตรงนี้นะฮะเอาละครับพี่น้องครับโทรเข้ามาได้เลยครับผม